อ้าวตูมะอ้าวตะเกอ เทกับแม่ มาหน้า อาเตอร์หลังจากนั้นก็ใส่ลาดอนนะคะคือพริกค่ะ and chili ค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปกินไม่ได้ก็เททิ้งเอออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะมาดามดะเองนะคะก็จะนยุตาปนำนาเชนละซองกีนี้ว่าสลับส้มตำเนาะไม่ว่าส้มตำปะเนี่ย มาตูตูหมดส้มตำตะกี้นี่มุลมุลอกี้นี่นะจะทำส้มตำนะคะวิธีการทำส้มตำหนึ่งก็ต้องมีกระเทียมค่ะเอ๊ะแอลกระเทียมถูกแล้วค่ะบะแวปุเต้ค่ะแล้วก็ลาดอนะคะแล้วก็นี่เป็นส้มตำที่มาดามดะอยากจะกินวันนี้นะคะที่ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีความหมาย ปตุ้มลอมลอกะลิบอบะแวค่ะใส่บะแวไทยลงไปค่ะวะฮิบะบะเนาะบะบะเนาะบะสกิบะสกิค่ะตุมอาเตอร์หลังจากนั้นก็ใส่ลาดอนะคะคือพริกค่ะ and chili ค่ะพริกลาดอใส่ปลีมอเตค่ะ อ้าวตูมะอ้าวตะเกอ เออตูมะตูมะ เอ๊ะตามจ้าละกิเอ๊ะตูมะตูมะหาเตอเตอเตอหลังจากนั้นเราก็ใส่ กาแจค่ะแล้วแต่ว่าใครสะดวกใส่อะไรก่อนก็ใส่ลงไปค่ะเอออยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปกินไม่ได้ก็เททิ้งเออ อ่านะคะก็ตำตำตำตูโมะตูโมะตูโมะค่ะ เอ๊ะน้ำตาลปี๊บลืมใส่ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง เดี๋ยวมาใส่น้ำตาลปี๊บดูลู กินตั้งแต่ปากกาเจดูลูก็มาหน่อฮะ ตีก็ อ่ะหลังจากนั้นก็ อันนี้ก็คือมัมมี่ แบชิราไอติงอ่ะบอสกิมาโซ มันดำจะตักกันเป็นชิงมันหนอบอสกิมาโซ โอเคค่ะหลังจากนั้นก็เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะมะเขือเทศลงไปตำตำตำค่ะเออใส่ไปเลยจ้ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้คือตัวชูโรงเลยค่ะน้ำปลาร้ามุสตอฟาที่มาดามด้านเลือกวันนี้ค่ะน้ำปลาร้าปรุงรสมุสตอฟานี่เป็น ตัวนำเลยนะคะไม่มีตัวนี้คือไม่ได้เลยค่ะแกะสดๆเลยก่อนที่จะใส่ก็คือเขย่าก็จะดูลู เออเออเออหลังจากก็จะเสร็จก็ใส่ปลาร้าลงไปสิคะเทลงไปค่ะอยากได้เยอะแค่ไหนเทค่ะชอบกินปลาร้านัวๆก็เทไปเลยสิจ๊ะเออ เอ๊ะเกลียวเวโล มูนอสดากันดาส้มตำจากนั้นที่สำคัญก็ต้องชิมนะคะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยจ้ะแล้วก็ต้องใส่ เติมให้มันแบบว่าหวานนิดนึงนะคะ เติมนะคะน้ำน้ำตาลปี๊บค่ะ เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บใช่ไหมใส่เลยจ้ะ ใส่หลังจากนั้นก็เติมอีกนิดนึงนะคะ ขาดไม่ได้เนาะ ขาดไม่ได้จริงๆค่ะหลังจากนั้นก็อัสลีมาค่ะมะนาวบีบไปเลยสิคะ บีบไปเลยจ้า ค่ะของปูเตะใส่เลยจ้า พอเราใส่สลีมาเสร็จมะนาวเสร็จแล้วก็กระจะสิคะชิมเลยจ้า เมื่อได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็เริ่มจากการใส่มะละกอค่ะที่เราเตรียมไว้ว่าเตะนะคะ ใส่เลยจ้ามะละกอที่เราเตรียมไว้ อ่ะพอประมาณหลังจากนั้นนี่ค่ะกุ้งสดค่ะวันนี้เป็นส้มตำหอยแครงกุ้งสดจ้ะ สดสดยั่วๆจ้าเทลงไปเลยจ้า หอยแครงจ้ะยั่วๆจ้ะเทลงไปเลยสิคะอ้าว แล้วก็สุดยอดแล้วค่ะหน้าตาส้มตำที่มาดามได้ตำเมื่อกี้ใช้ปลาร้ามุสตาฟาค่ะเป็นมุสปลาร้าอิสลามทำเองนะคะทุกคนค่ะไอ้งอกกันจานสดาตสุดาเฮ้คลีโยค่ะมาแกสกาลี อร่อยมาก อ่ะ เยอะๆจ้า หอยค่ะ อืม ใส่ละซอสเข้าไปสิคะ กินกับขนมจีนค่ะ อร่อยมาก อืม ผักกรีนโอ๊ต แตงกวา อืม กุ้งสดอ่ะ อืมอืม มันก็น่ากินค่ะ ชิมเนื้อ อืม เฮ้กะแว่ มาน่า Makan ส้มตำ makan ส้มตำ kat dah tu buat ส้มตำ makan ปลาร้าปลาร้านายู ปลาร้านายูวัดปลาร้าสิปลาหอยนายูวัดปลาร้า ใช่มาเก็บตั้งแต่ เงินแต่แกน้องเนี่ยดองบนดาราเอ๊ะ tak tahu pergi ni. Eh, tak apa, tak apa, tak apa. Pa mari makan lah. Oh, mari makan, mari makan, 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 bla bla dulu. Okey, okey, okey. Beran pan. Nak pergi ngeteh. Oh, nak pergi ngeteh lah lemung. Payahlah, orang tua pun nak mengeteh nak apa. Ha? และนี่เลยค่ะน้ำปลาร้าปรุงรสมุสตาฟาค่ะเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสสุกนะคะตัวนี้นะคะอิสลามทานได้ค่ะเพราะอิสลามเป็นคนผลิตค่ะกรุณาสนใจน้ำปลาร้าต้มสุกมุสตาฟาเดี๋ยวมาดามเนาะขึ้นแท็กให้นะคะ
ชีวิตดีดี เลอค่า ตำแซ่บ ตำแซ่บตำไทยปูปลาร้าตำป่าตำซั่ว